ສະບາຍດີທຸກຄົນເນາະ, ມື້ນີ້ກໍມາພົບກັບທອງດຳອີກຕາມເຄີຍເນາະ. ມື້ນີ້ທອງດຳກໍຊິຊວນທຸກຄົນມາຕົ້ມນ້ຳປາຮ້າ ຫຼື ຕົ້ມນ້ຳປາແດກໄວ້ກິນເອງເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືປາແດກທີ່ທອງດຳເຮັດເອງນະ. ກໍອັນນີ້ມື້ນີ້ໃຊ້ປະມານເກືອບ 2 ໂລ 2 ໂລ ເກືອບ 3 ໂລພຸ້ນແຫຼະເນາະ. ໂຕໃຫຍ່ໆກໍຊິຕົ້ມໄປນຳກັນເລີຍ. ປາແດກທອງດຳທີ່ທອງດຳເຮັດ ທອງດຳກໍຊິເອົາໃສ່ລວມໆກັນນະ, ແບບວ່າມີແຕ່ຫົວແດ່. ຫົວນີ້ຄືທອງດຳເວລາຄົວປາທີ່ຕາກແດດນະ ທອງດຳກໍຊິຕັດຫົວອອກ ແລ້ວກໍເອົາມາຊາວເກືອເຮັດປາແດກໄດ້ເນາະ ຄືກັນເນາະ. ນີ້ທອງດຳກໍຊິຄ່ຽວໃຫ້ມັນ ກ້າງມັນຫຼຸດອອກກ່ອນເນາະ. ເຮົາກໍຄົນໄປຄົນມາ. ປາແດກນີ້ ເຮົາເຮັດເອງເນາະ ເຮົາກໍຊິຮູ້ວ່າເຮົາໃສ່ປາອີ່ຫຍັງແດ່ຫັ້ນນະ ແລ້ວກໍໄດ້ຄວາມສະອາດພ້ອມເນາະ. ອັນນີ້ທອງດຳກໍຊິຄົນໃຫ້ມັນລະລາຍກ່ອນ ແລ້ວຈັ່ງຊິໃສ່ພວກເຄື່ອງປຸງລົງໄປເນາະ. ນີ້ນະ ໂຕໃຫຍ່ໆ ເຮົາກໍເອົາຈອງນີ້ແຫຼະ ຂວດໆອອກໃຫ້ເນື້ອມັນເປື່ອຍ ມັນລຸຍອອກ. ນີ້ເຮົາກໍຄ້າງໄຟມາສັກພັກໜຶ່ງ ແລ້ວກໍເນື້ອມັນໂດນຄວາມຮ້ອນ ມັນຖືກຄວາມຮ້ອນແລ້ວມັນກໍຊິເປື່ອຍອອກງ່າຍ. ແລ້ວກໍຄົນ ຄົນໃຫ້ອັນນັ້ນ ເບິ່ງນ້ຳມັນເຂັ້ມຂຸ້ນ ເຂັ້ມຂຸ້ນແຮງທຸກຄົນ ພຸ້ນນະ ເຂັ້ມຂຸ້ນມາກ. ນ້ຳປາຮ້າເຮົາທຳເອງເນາະ. ອັນນີ້ທອງດຳໝັກໄວ້ເກືອບ ບໍ່ແມ່ນຊິ 2 ປີ 2 ປີກວ່າໆພຸ້ນລະ ນີ້ນະ. ໝັກໄວ້ຕັ້ງແຕ່ ຈົນລືມ ໜ້າຊິປະມານ 2 ປີກວ່າເນາະ. ເຂັ້ມຂຸ້ນຫອມເລີຍລະທຸກຄົນ. ພໍເນື້ອປາມັນລຸຍ ມັນເຫຼືອແຕ່ກ້າງຈັ່ງຊີ້ເນາະ ທອງດຳກໍຊິໃສ່ໃບມະຂຽບ ແລ້ວກໍໃສ່ໃບມອນ ໃສ່ໃບກະຖິນລົງໄປເນາະ ແລ້ວກໍໃສ່ໝາກນັດ ຫຼືວ່າສັບປະລົດນັ້ນແຫຼະລົງໄປ ກໍຊິຄົນ ແລ້ວກໍຊິເຕີມນ້ຳລົງໄປ ເຕີມນ້ຳລົງໄປເພື່ອລົດຄວາມເຄັມເນາະ. ນ້ຳນີ້ທອງດຳໃສ່ປະມານລິດເຄິ່ງເນາະ, ນ້ຳຕຸກໃຫຍ່ນະ ນ້ຳດື່ມຕຸກໃຫຍ່ນະ ໃສ່ລົງໄປເລີຍນະ ລິດເຄິ່ງ. ຫຼືວ່າຖ້າປາແດກຜູ້ໃດເຄັມແຮງກະໃສ່ 2 ລິດລົງໄປໄດ້ເລີຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືແບບເວລາເຮົາປຸງແລ້ວເຮົາກໍຊີມເບິ່ງຫັ້ນນະ ວ່າເຮົາມັກລົດຈັ່ງໃດ. ແຕ່ວ່າປາແດກນີ້ຫອມແຮງທຸກຄົນ. ທອງດຳປຸງດ້ວຍນ້ຳຕານເນາະ ນ້ຳຕານປີບ ຄົນໃຫ້ມັນລະລາຍໄປເລີຍ. ແລ້ວກໍແປ້ງນົວ ອັນນີ້ກໍມັກນົວຫຼາຍນົວໜ້ອຍກໍໃສ່ຕາມໃຈມັກໄດ້ເລີຍເນາະ. ແລ້ວກໍທອງດຳກໍໃສ່ກະປິລົງໄປ ເພື່ອເພີ່ມຄວາມຫອມເຂົ້າໄປອີກເນາະ. ແລ້ວກໍຄົນ ເຮົາກໍຊິຄ່ຽວປະມານ 30 ນາທີເນາະ ໃຊ້ໄຟອ່ອນເດີ. ອັນນີ້ທອງດຳວ່າໝາກນັດມັນປ່ຽງໃຫຍ່ເກີນໄປ ມັນຊິບໍ່ອອກອັນນັ້ນໄວເນາະ. ທອງດຳກໍເອົາໄປຫັ່ນເປັນ หั่นให้มันน้อยลง เฮาก็สิเคี่ยวไป เฮาบ่ต้องใช้ไฟแฮงเนาะ ถ้าใช้ไฟแฮงมันสิปูดหั้นนะ เพราะว่าน้ำปลาร้ามันสิมีฟองเนาะ ถ้าเฮาใช้ไฟแฮงมันก็สิปูดพ้น ปูดออกมาเนาะ แล้วก็ค่อยๆ คนไป แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ สมัยแม่ทองดำพาเฮ็ดนี่ เพิ่นสิใส่ ทางบ้านเฮาเนาะ เพิ่นสิใส่ใบหญ้าหนอนนายนะ แต่ว่าอันนี้เฮาหาบ่มี เฮาก็บ่ต้องใส่ก็ได้เนาะ ใส่ใบมอน ใบกระถิน แล้วก็ใบมะเขียบเนาะ ใบมอนกับใบกระถินนี่เฮาใส่เพื่อเพิ่มความนัวเนาะ เพราะว่าใบกระถินมันสินัว แล้วก็ใบกระถินนะ เพราะเฮาเพิ่มใส่ให้มันสีมันสวย สีมันงาม แล้วก็ใบมอนกับใบอันมะเขียบนะ เอาใส่ให้มันหอม ให้มันชูรสชาติของเฮาขึ้นมา พอเคี่ยวเนาะ ประมาณ 30 นาที หรือว่าไผสิเคี่ยวโดนกว่านั้นก็ได้ แต่อันนี้ทองดำเคี่ยวประมาณ 30-40 นาทีนี่แหละ แล้วเฮาก็เอามากรอง เนี่ย ตักกรอง เฮาก็เอาแต่น้ำ ค่อยๆ กรองไปเนาะ ไผสิใช้ผ้ากรองก็ได้ นี่นะ ค่อยๆ กรองไปเนาะ เบิ่งกรองออกมาแล้วสีแฮ่งงาม เฮาต้มกินเองแบบนี้เนาะ มันก็สิแบบสะอาดนะทุกคน เฮาก็ฮู้ด้วยว่าปลา แหล่งปลาเฮาเอามาแต่ไส แล้วก็เฮาปรุงเอง เฮาล้างเองจั่งซี้นะ มันก็สะอาดนะ เฮาเฮ็ดกินเองก็สะอาด แต่ว่าบ่ได้หมายความว่าอันตามท้องตลาดก็อัน เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะ อันนี้ก็ได้ ว่าเพิ่นปรุงมาแบบใด อันนี้เฮาหมักเองก็มั่นใจได้เลยในความสะอาด เนี่ย ค่อยๆ กรองออกแบบนี้เลย การต้มเนาะ ไผสิใส่ใบเตยนำก็ได้เนาะ เพื่อเพิ่มความหอมเข้าไปอีก มันช้าบ่ทันใจ ทองดำยกขึ้นเลย ยกกรองเลยเนาะ เหี่ยใส่เตาอีก เทลงไปเลย พอกรองแบบนี้แล้วเฮาก็เอาปะให้มันเย็น แล้วก็กรอกใส่ขวด เก็บไว้ได้โดนเนาะ แต่ว่าสำหรับใผที่มักกินปลาร้า มักกินแบบว่าอาหารที่ใส่ปลาร้าซี้ มันก็สิเก็บบ่ได้โดนดอก เพราะว่าเฮาเฮ็ดกับข้าวทุกมื้อหั้นนะ เฮาก็ต้องปรุง เฮาก็ต้องใส่ปลาร้าอยู่แล้ว บ่ว่าสิเป็นอ่อมเป็นแกง หรือว่าแม้แต่ตำแจ่วเนาะ เฮาก็ยังใส่น้ำ เหยาะน้ำปลาร้าลงไปจั่งซี้ก็หอมหั้นนะ ก็หอมก็แซ่บ ไผเป็นคือทองดำเด้ ยิ่งตำอันแจ่วหมากเผ็ดดิบ ใส่กระเทียมจั่งซี้นะ แล้วก็เหยาะน้ำปลาร้าลงไป ปิ้งปลาปิ้งหมูใส่จั่งซี้ก็แซ่บแล้ว กินกับข้าวเหนียวเนาะ ถ้าผู้ใดที่บ่มักกินปลาร้าเพิ่นก็สิ ผู้บ่มักก็คือบ่มักเนาะ ผู้มักก็ว่าแซ่บ ผู้บ่มักก็ว่าบ่แซ่บ อันนี้ก็แล้วแต่ความมักของคนเนาะ เนี่ยก็กรองไปเลย เทไปรอบสุดท้ายจ้า ส่วนก้างมันนี่เนาะ เฮาสิเอาไปใส่ต้นไม้ เอาไปเฮ็ดเป็นปุ๋ยก็ได้ ตอนสมัยเป็นเด็กน้อยนะ ย่าทองดำเนาะ เพิ่นเฮ็ดนะ เพิ่นต้มปลาร้า หรือว่าต้มปลาแดกจั่งซี้นะ แล้วก็เพิ่นก็สิเอาก้างเนี่ยไปผึ่งตากแดด หลังจากนั้นเพิ่นก็สิเอามาเฮ็ดเป็นป่น เฮ็ดเป็นผงแหม มาคั่ว คั่วแล้วก็เฮ็ดเป็นผง แล้วก็เอาหมากพริกโรยจั่งซี้นะ เอามาโรยกินกับข้าวเจ้าเด้อทุกคน แซ่บ นี่นะ อันนี้ก็แล้วแล้ว นี่ทองดำก็สิมาต้มน้ำเนาะ ต้มน้ำลวกขวดที่สิใส่น้ำปลาร้าของเฮา นี่ทองดำก็สิใส่ขวด ใส่บรรจุใส่ขวดแก้วไว้จั่งซี้เนาะ ขวดโหลซี้ ก็ล้างสะอาดแล้วเฮาก็เอามาลวกก่อน นี่นะ ลวกน้ำร้อนจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเวลาเฮาลวกแบบนี้นะ มันสิเฮ็ดให้น้ำปลาร้าของเฮานะ อยู่ได้โดน บรรจุภัณฑ์ของเฮาสะอาดเนาะ มันก็สิอยู่ได้โดน ถ้าไผบ่ใส่ขวดอันโหลแบบนี้ก็ร่ายใส่ขวดอันพลาสติกก็ได้เนาะ อันนี้ก็ถ้าเป็นขวดใหม่เฮาก็สามารถร่ายได้เลย ถ้าเป็นขวดเก่าเฮาก็ล้างสะอาดแล้วก็เอาอันคว่ำให้มันสะเด็ดน้ำก่อนเนาะ นี่ทองดำก็เอาขึ้นเลยเลยบัดนี้ เอาขวดที่สองลงไป ทองดำล้างไว้ทั้งหมดสามขวดเนาะ ทองสิล้าง สิอันลวกอันขวดโหลทุกขวดเลย อันนั้นก็แช่น้ำร้อนลงไปสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เอาขึ้น ขวดที่สามลงไปเลย ฝาก็ลวกไปนำกันเนาะ เพื่อบ่ให้อันน้ำปลาร้าเฮาเสียไวนะ ครับ เอาขึ้นเลยบัดนี้ พวกของหมักดองเนาะ ถ้าเฮาใส่ขวดอันแก้วแบบนี้นะ มันก็สิปลอดภัยเนาะ อันนี้ก็ความเชื่อเองนะ แต่ว่าบางทีเฮาก็อันหลีกเลี่ยงบ่ได้ เฮาก็ใส่ขวดพลาสติกก็ได้เนาะ ถ้าเก็บไว้โดนก็ควรจะหมัก มันจะเอาใส่อันขวดโหลแบบนี้เนาะ มันก็สิแบบบ่มีกลิ่นสาบหั้นนะ แล้วก็มากรอกใส่เลย อันนี้ก็ได้หม้อบักใหญ่เลยเนาะ ทองดำเป็นคนหนึ่งที่ว่ามักกินปลาร้านะ บ่ว่าสิเฮ็ดแกง หรือว่าเฮ็ดอ่อมเฮ็ดหมกจั่งซี้นะ ใส่เบิดเลยน้ำปลาร้า ก็เลยอันว่า เอ้า ปลาร้าเฮามีอยู่แล้ว เฮาต้มเองก็ได้หั้นนะ ปกติก็อันซื้อปลาแดกขวดกินอยู่แล้วล่ะ แต่ว่านึกได้ว่าตัวเองก็เฮ็ดปลาร้าไว้หลายหั้นนะ บ่ได้เอามาต้มจักเทื่อ มื้อนี้ไปทางใดก็บ่ได้ เพราะว่าฝนมันตก ฝนตกปอยๆ เบิดมื้อเลยมื้อนี้นะ แล้วก็กรอกลงไป นี่นะ หอมฮวนๆ อยู่ทุกคน <laughs> หอมน้ำปลาแดกเนาะ ยิ่งกินส้มมะม่วงนะทุกคน เหยาะน้ำปลาแดกลงไป น้ำปลาร้าลงไปซี้นะ ข้าวคั่วโหยใส่นะ โอ้ย แซ่บจ้า ได้ 3 โลเลยเนาะ เนี่ย น่าสิกุ้มหลายเดือนเติบ บ่ต้องไปซื้อเพิ่นก็ได้เนาะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดเองได้อยู่ แต่ถ้ายามจำเป็น ยามเฮาบ่มีเนี่ย เฮาก็ซื้อปลาร้าขวดกินปกตินั่นแหละ แต่ว่ามื้อนี้คือเฮ็ดเอง แล้วก็มาต้มเองเลย นี่นะคะ เสร็จแล้วจ้า อันนี้ทองดำก็สิบ่ทันปิดเลยเนาะ สิเอางอมไว้จั่งซี้ก่อน เพราะว่ามันยังฮ้อนอยู่หั้นนะ ถ้าปิดเลยเดี๋ยวมันนั่น เฮาก็สิงอมไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็ให้มันเย็นแล้วจั่งสิล็อกให้มันสนิทเนาะ นี่จ้าทุกคน น้ำปลาร้าของทองดำก็เสร็จแล้วเรียบร้อย ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ